สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแนนปิยดานะคะ
ค่ะ
ช่องสามแล้วค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาทำสีผม
ใช่ค่ะ
พี่ลุงทำสีอะไรคะวันนี้
สีเขียว
สีสีอะไร
บอลหม่นครับ
สีบอลหม่นนะคะ มาเสร็จเอาตอนสี่ทุ่มครึ่งค่ะ อ่าร้านปิดหมดแล้วนะคะ ทุกคนเหลือแต่ผู้ชายแล้วก็ตุ๊และผู้หญิงสองคนผู้ชายสองคน
ใช่ค่ะ ไม่ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่างานเร่งและงานรีบ <laughs> ค่ะ
ตอนนี้น้องงานยุ่งมากนะคะ ก็มีผลงานตอนนี้เพิ่งปิดกล้องไป
ก็ ใช่ค่ะ ละครเรื่องในม่านเมฆนะคะ ก็ติดตามกันด้วยนะคะเอ่อน่าจะ on air ประมาณมกราคมค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ติดตามได้รายการนะคะ
ค่ะมา
สวยเฉียบเนียบค่ะ แล้วก็ In Trend ค่ะ
โอ้ยสองรายการนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่เป็นแฟนคลับน้องแนนปิยดานะคะติดตามชมเออติดตามติดตามน้องแนนทาง
ค่ะ
อินสตาแกรมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้สีผมตรงโคนหนูอ่ะมันป้องออกมาไม่เท่ากันสองสามอันนี้เนาะเพราะเราไม่ได้เจอกัน
ค่ะ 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 ต้องบอกว่าก่อนทำ
ค่ะ
ก่อนทำ
ใช่ แล้วก็วันนี้เป๊ะเลยค่ะ
ใช่ เพราะว่ามาเจอพี่ลุงทีไรก็จะแบบได้สีผมที่ถูกใจทุกครั้งค่ะ
อลังการ
แล้วก็ให้พี่แจ็คตัดให้ด้วยวันนี้
ค่ะ ได้ ค่ะ พี่ขอบคุณมากนะน้องแนนนะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่จนแบบปิดร้านเลย
ไปไปเลยไปไปโชคดีอย่าลืมของลูกไปปิดกล้องค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ค่ะ